มีเพื่อนๆถามมานะครับ บอกว่าอยากดูสวนกล้วยของผมนะครับ คลิปนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาเดินดูนะครับ โดยสวนกล้วยผมนี่จะแบ่งเป็น2โซนนะครับ ก็คือจะเป็นโซนกล้วยนี้จะเป็นกล้วยนานาพันธุ์นะครับ สะสมกล้วยหลายสายพันธุ์ไว้ แล้วก็จะมีโซนที่เป็นกล้วยน้ำว้าอย่างเดียวก็มีครับ แล้วก็นี่ครับเราก็จะไล่เลยครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมเตี้ยนะครับ นี่เป็นหอมทองนะครับ นี่เป็นหอมกล้วยอีต่อนะครับ เป็นหอมเขาเรียกหอมโบราณ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นกล้วยหักมุกนะครับ นี่เป็นหอมเขียว ครับตัวนี้เป็นหอมเขียว ไอโซนนู้น โซนนี้เป็นหอมเตี้ยนะครับ ไปทางนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยไข่กำแพงเพชรนะครับ ซึ่ง ของผมนี่เป็นโคกหนองนานะครับ มันไม่ใช่เป็นสวนกล้วยแบบ 100% นะครับ เป็นโคกหนองนา แล้วผมก็ คือเน้นที่จะสะสมสายพันธุ์มากกว่าที่จะปลูกแบบขายผลผลิตนะครับ แล้วตัวนี้เป็นกล้วยพาโลนะครับ นี่ครับดูใบตองครับ พาโลนี่ใบเขาจะเขียวใหญ่มากเลยนะครับ จะเขียวเขียวกว่าใครเขาเลย ครับ แล้วก็ มี นี่สายพันธุ์ครับมาฮอย นี่เป็นกล้วยหอมแฝดครับมาฮอยแต่ยังตัวนี้ยังไม่ออกเครือนะครับ ตัวนี้ยังไม่ออกเครือ แต่ว่าเราก็ตัดตรงนี้ก่อน ไม่ได้มาตัดแต่งเลย นี่เป็น กล้วยหักมุก นะครับ แต่ยังไม่ออกเครือนะครับ แล้วก็มีกล้วยน้ำว้าผสมไปด้วยนะครับ แต่ผมยังไม่ได้รื้อออกก็คือไอ้นี่เป็นปากช่อง 50 ผมก็มีแผนที่จะเอาออกนะครับ ผมจะย้ายไปอยู่ที่สวนกล้วยที่เป็นน้ำว้า ครับก็ปลูก ผสมกันไปครับ มีหอมคาวิดิต นี่ครับกล้วยหอมคาวิดิต แล้วก็มีกล้วยนู่นครับ ที่เห็นเป็นงาช้างครับ นี่ครับ ก็จะเห็นว่า ผมไม่ได้ทำเป็นแบบว่าเป็นสวนกล้วยชนิดเดียวนะครับ ผมปลูกแบบสะสมสายพันธุ์เพราะผม ตั้งใจที่จะขายหน่อพันธุ์นะครับ ก็เลยต้องทำสวนเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมพามาดูอีกโซนหนึ่งนะครับอันนี้คือเป็นโซนสวนกล้วยน้ำว้านะครับ นี่ก็เป็นคันล้อมเหมือนกันนะครับ เราจะปลูกสองข้างแล้วก็เราจะปลูกเพกาเตี้ยตรงกลางนะครับนะครับ ซึ่ง กล้วยน้ำว้าของเรามี2สายพันธุ์นะครับ มีปากช่อง 50 กับมะลิอ่องนะครับ แล้วผมก็มีแผนที่จะเปลี่ยนเป็นปากช่อง 50 ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือปากช่อง 50 นะครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นมะลิอ่อง แต่ว่า มันสลับกันอยู่นะครับ คือไม่ได้ปลูกแบบเป็นแถว คือเราสลับกันปลูกไปตามเราสะดวกครับ ก็ นี่ครับมันก็ สวนกล้วยน้ำว้ามันก็จะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้มาดูแลเท่าไหร่นะครับสวนฝั่งนี้ ส่วนใหญ่จะดูแลแต่กล้วยไอ้ที่เป็นสายพันธุ์กล้วยพันธุ์ต่างๆ โอเคครับแค่นี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วนะครับ ว่าสวนกล้วยผมมี2โซนนะครับ มีโซนที่เป็นรวมสายพันธุ์ต่างๆ แล้วก็นี่ครับเป็นโซนกล้วยน้ำว้านะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ